สวัสดีครับ คลิปนี้พี่โอจะพามาชมบรรยากาศรอบกาล่าพรีเมียร์หรือรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์ไทยแนวสยองขวัญเรื่องสุสานคนเป็น ซึ่งพี่โอได้รับเชิญจากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ได้ชมในโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยด้วย ซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์ที่ใหญ่ที่สุดของ Paragon Cineplex งานจัดขึ้นในคืนวันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 ภาพยนตร์เรื่องนี้จะฉายจริงตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 24 เป็นต้นไปนะครับ เราจะสังเกตเห็นต้นลั่นทมเมื่อสักครู่นี้ และนี่ก็คือบรรดาแฟนคลับสื่อมวลชน และบุคคลผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาร่วมงาน ในงานมีการเลี้ยงไส้กรอกบูชเชอร์จาก CP ด้วยนะครับ อร่อยมากพี่โอน่าจะกินไปหลายแท่งหลายถาดอยู่เหมือนกัน พี่โอกับน้องสาวมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันนะครับ หนังสนุกมากพี่นุ่นวรนุชแสดงได้น่ากลัวสุดๆ น้องก้อยก็เป็นคนที่น่าเห็นใจรับแรงกระแทกอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนน้องแก๊ปเนี่ยเหมือนกับพี่โอจะเคยแสดงละครเวทีด้วยกัน ก็แสดงได้มีเล่ห์เหลี่ยมมาก หลังจากรับไส้กรอกไปแล้วนะครับ ก็มารอซาลาเปาซึ่ง 20 นาทีแล้วก็ไม่สุกสักที ก็เลยไม่สนใจแล้วมาดื่มน้ำชเวฟดีกว่า ตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาแล้วนะครับ สามารถเห็นภาพยี่ห้อได้ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นว่าแอลกอฮอล์ที่ใช้เขาใช้ยี่ห้ออะไรอยู่นะครับ ก็มีทั้งเครื่องดื่ม แอล และไม่ แอล เลือกได้ครับ ของน้องสาวพี่โอก็เลือกแบบไม่ แอล ของพี่โอก็มีนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็รับประทานไส้กรอกกันต่อเนื่องจากว่าซาลาเปาไม่มี นี่คือบรรยากาศของต้นลั่นทมครับ ซึ่งมีหลายคนมาชื่นชมมากมาย และบรรยากาศการเดินขบวนพรมแดงของดาราและแขกรับเชิญ ผู้มีเกียรติทั้งหลายจากเรื่องต่างๆ พี่โอจะแยกเป็นคลิปต่างหากนะครับ นี่คือโอปอเป็นพิธีกรในงานนี้ ตอนจบพี่โอได้คุยกับน้องไบรตันครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
น่ากลัวกลัวไหมครับกลัวไหม
ไม่กลัวครับผม น่ากลัวมากผีมาก
ติดตามช่องน้องไบรตันด้วยนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ